แอบดูมะละกอเตี้ยค่ะ กำลังจะมีดอกค่ะคุณผู้ชม เตี้ยมากเลย นั่งดูนะคะนี่ <laughs> นั่งดูมะละกอเตี้ยบ้านแม่ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูก่อนสิ มีดอกแล้วคุณผู้ชมค่ะ ถ้าสมมติว่าโตสงสัยต้องคลานเข้าไปเก็บนะคะเนี่ย มะละกอเตี้ยจริงๆค่ะ ดูดู มะละกอเตี้ย ดูในมุมสูงสิ นี่ค่ะคุณผู้ชม มะละกอเตี้ย เดี๋ยวถ้ามีลูกโตๆ เดี๋ยวจะถ่ายมาฝากคุณผู้ชมอีกนะคะ